ไฟดูเดือด ซื่อสัตย์มานพยิมปะทะโชคปรีชา PK ต้อม TK อลยน ใครจะอยู่ใครจะไป แฟนมวยชอบใครมากกว่ากัน ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกวันลุมพินี 136 วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดช่อง 7 สี เริ่มเวลา 19.30 น.สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มฟังมวยหูฟรี แนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่งทุกวันทุกศึก รบกวนคลิกลิงก์ที่หน้าช่องตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว @MTL77 ก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมคัดมาให้เน้นๆ เราไปเริ่มกันเลย
ที่คู่แรก แจ็คเซีย พบโชยะอิชิกุโระกติกาปล้ำจับล็อกรุ่นแบนตัมเวท 135 ถึง 145 ปอนด์น้องใหม่วันลุมพินี แจ็คเซีย อายุ 31 ปี สูง 168 เซน ประเทศสหราชอาณาจักร ซ้อมที่ Escapology BJJ ชั่งได้ 145 ปอนด์ โชยะอิชิกุโระอายุ 29 ปี สูง 167 เซน จากประเทศญี่ปุ่น ซ้อมที่คาเปเดียม ชั่งได้ 143.8 ขาด 0.2 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 5 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 1 ไฟต์ผลงานล่าสุด 4 ไฟต์ชนะรวดเลย ชนะคะแนนเดนนี่ซิสตีวันลุมพินี 115 เรทเปิดอยู่ที่โชยะอิชิกุโระเป็นต่ออยู่ 2-1 ไฟต์นี้เป็นการต้อนรับน้องใหม่ของโชยะที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างมาก ต้องมารับมือแจ็คคงไม่ใช่งานยาก ขอฟันธงไปที่โชยะอิชิกุโระจะเอาชนะไปได้แบบสบายๆแน่นอนครับสำหรับคู่ต่อไป ชูเอ็นไนบาโห พบลีซังชัน กติกามวยไทย MMA รุ่นสตรอเวท 115 ถึง 125 ปอนด์ ชูเอ็นไนบาโหจากประเทศญี่ปุ่น ชั่งได้ 123.6 ปอนด์ซ้อมมาดีและมีสภาพร่างกายเยี่ยมก่อนขึ้นชก ผลงานยังไม่พบเจอในวันลุมพินี ข้อมูลหาไม่ได้นะครับ The Flash ลีซังชัล อายุ 26 ปี สูง 163 เซน ซ้อม DK จิมประเทศเกาหลีใต้ ชั่งได้ 122.4 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 3 ไฟต์ชนะ 3 รวด ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนเดนนี่ซิสตี วันลุมพินี 115 เรทเปิดอยู่ที่ลีซังชัลเป็นต่ออยู่ 7-4 สำหรับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมชอบลีซังชัล ฟอร์มการซ้อมดีมาก เตรียมตัวเข้มข้นกว่า นักมวยเกาหลีใต้ที่มีความเร็วและอาวุธที่หลากหลายกว่า ถูกมองว่ามีความได้เปรียบในด้านความเร็ว และสไตล์การชกมากกว่าคู่ต่อสู้ ขอฟันธงไปที่ The Flash ลีซังชัลชนะแน่นอนครับ มาถึงตัวที่ 3 เพชรดำสิทธิเอราวัน พบฮิโรยุกิ กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 ถึง 125 ปอนด์ เพชรดำสิทธิเอราวันอายุ 18 ปี สูง 171 เซนจากประเทศไทย ซ้อมที่สิทธิเอราวันจิม ชกมาแล้ว 60 ครั้ง เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียว แข้งขวาแรง ซอกคมได้ลุ้นตลอด แข็งแกร่งแข็งแรง ชั่งได้ 121.4 ปอนด์ ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนเทพมงคล CMA Academy ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ฮิโรยุกิ อายุ 29 ปี สูง 167 เซน จากประเทศญี่ปุ่น ซ้อมที่ริคิกส์ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดได้รวดเร็ว อาวุธหนักแรง ชั่งได้ 122.4 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 3 ไฟต์ชนะ 3 รวด ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนเดนนี่ซิสตี ONE ลุมพินี 115 เรทเปิดอยู่ที่ฮิโรยุกิ เป็นต่ออยู่ 3-2 สำหรับมวยคู่นี้มองไปที่ฮิโรยุกิ มีประสบการณ์ครั้งใหญ่บนเวที ONE มากกว่า และเคยเอาชนะมวยไทยมาแล้ว ด้านน้องใหม่อย่างเพชรดำต้องปรับตัวด้วย ขนาดของนวมที่เล็กลงอีก ขอฟันธงไปที่ฮิโรยุกิ จะสามารถใช้จังหวะสวนกลับทำคะแนนได้ไม่ยากครับสำหรับคู่ต่อไป อิสราเอล ดอสซันโตส พบทาคุมะโอตะ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ อิสราเอล ดอสซันโตส อายุ 23 ปี สูง 165 เซน จากประเทศบราซิล ซ้อมที่มวยไทยเจเบส ชั่งได้ 127.8 ปอนด์ ข้อมูลสถิติยังไม่ค่อยแน่ชัดมากนักในแง่ผลชนะแพ้ เพราะยังไม่มีสถิติเด่นเป็นที่รู้จักในระดับโลก ทาคุมะโอตะ อายุ 26 ปี สูง 173 เซน ประเทศญี่ปุ่น ซ้อมที่ชินโคมวยไทยจิม เป็นมวยส่วนสูง รูปร่างดูได้เปรียบเล็กน้อยจากสถิติทั่วไปของนักชกญี่ปุ่นในรุ่นเดียวกัน ชั่งได้ 122.4 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 3 ไฟต์ชนะ 3 รวด ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนเวซื่อคิน ONE ลุมพินี 85 เรทเปิดอยู่ที่ทาคุมะโอตะเป็นต่ออยู่ 5-2 สำหรับมวยคู่นี้ถ้าโอตะคุมจังหวะใช้เทคนิคออกอาวุธรวดเร็วได้ดี จะมีโอกาสชนะคะแนน เพราะใช้ความแม่นยำและการเดินเกมคุมเวทีได้ดี แต่ถ้าซานโตสเดินเกมใส่หนักคุมแรงและกดดันได้ต่อเนื่อง โอกาสของเขาก็ยังมีเหมือนกัน ขอฟันธงไปที่ทาคุมะโอตะ ชอบสไตล์การชกที่รวดเร็วกว่า จะสามารถทำคะแนนแซงไปได้ส บายๆครับผม มาถึงคู่ที่ 5 อาเมียนาซีรีพบจางจินฮู กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์ อาเมียนาซีรีอายุ 33 ปี สูง 175 เซน ประเทศมาเลเซีย อิหร่าน ซ้อมที่ไทเกอร์มวยไทย เป็นมวยพละกำลัง ประสบการณ์ชกในเวทีระดับนานาชาติ และความแข็งแรงของร่างกาย ชั่งได้ 134.6 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 4 ไฟต์แพ้รวด ผลงานที่ผ่านมา แพ้คะแนนสมิงดำ NF ลูกสวน วันลุมพินี 110 จางจินฮูอายุ 24 ปี สูง 176 เซน ประเทศจีน ซ้อมที่ทีมเมดี้ซาทูตเป็นรูปร่างสูงกว่าเล็กน้อย อาวุธหลากหลาย และการปะทะในระดับ ONE ชั่งได้ 134.8 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 6 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 4 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา แพ้คะแนนเสกสรรแฟร์เทร็กซ์ ONE ลุมพินี 98 เรทเปิดอยู่ที่จางจินฮูเป็นต่ออยู่ 5-4 สำหรับมวยคู่นี้ถ้าอาเมียเดินเกมกดดันตั้งแต่ยกแรก และใช้พละกำลังได้ต่อเนื่อง ก็มีโอกาสมากขึ้น แต่ถ้าจางจินฮูคุมจังหวะกลยุทธ์อย่างชัดเจน และไม่พลาดจังหวะทำคะแนน ขอฟันธงไปที่อาเมียนาซีรีจะหาชัยชนะไฟต์แรกได้สำเร็จแน่นอนครับ
คู่ที่ 6 มักซิม บักทิน พบ อาโบฟาเซล อาลีปูอันดี กติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155 ถึง 170 ปอนด์ มักซิม บักทิน อายุ 22 ปี สูง 191 เซน ประเทศรัสเซีย ซ้อมที่มวยไทยยูเนียน โชว์ฟอร์มเด่นด้วยการชนะน็อกอย่างงดงาม เช่นศอกกลับน็อกเต็ง1แฟร์เท็กซ์ ชั่งได้ 169.2 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 2 ไฟต์ชนะรวด ผลงานที่ผ่านมา ชนะน็อกยก 2 เต็ง1แฟร์เท็กซ์ ONE ลุมพินี 121 อาโบฟาเซล อาลีปูอันดี สูง 180 เซน ประเทศอิหร่าน ซ้อมที่ทีมเมห์ดี้ซาตุตเดบิวต์ใน ONE โดยทำสถิติน็อกเลียมโนแลนด้วยการเตะหัวทีเดียวจบภายใน 59 วินาที ซึ่งถือเป็นการแสดงพลังที่รุนแรงและรวดเร็วมาก ชั่งได้ 167.8 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 1 ไฟต์ชนะ 1 ผลงานที่ผ่านมา ชนะน็อกยก 1 เลียมโนแลน ONE Fight Night 31 เรทเปิดอยู่ที่มักซิมบักทินเป็นต่ออยู่ 3-1 สำหรับมวยคู่นี้ มักซิมมีรูปร่างที่ได้เปรียบถึง 11 เซน มีผลแน่นอน เพราะนักสู้คนนี้ไม่ได้มีดีแค่สูง มีอาวุธหนักแรง หมัดศอกได้หมด แต่ก็ประมาทอาโบฟาโซไม่ได้เหมือนกัน ไฟต์แรกเปิดตัวได้น่าประทับใจเช่นกัน ขอฟันธงไปที่มักซิมบักทิม จะเก็บสถิติเพิ่มไปได้แบบสนุกสุดมันแน่นอนครับ คู่ที่ 7 ซาร่าโกเยอร์ พบ อิสรัก ลารูซี กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท
115 ถึง 125 ปอนด์ ซาร่าโกเยอร์ อายุ 31 ปี สูง 166 เซน ประเทศสหรัฐอเมริกา ซ้อมที่มาโนบจิม ชกได้รอบด้าน มีเทคนิคชกเฉพาะตัวสูง และมีประสบการณ์ชกต่างประเทศหลายรายการ ชั่งได้ 124.6 ปอนด์ นักมวยหญิงสัญชาติสหรัฐอเมริกา ลงชกใน One Friday Fight 136 โดยสถิติมวยไทยอาชีพที่ไม่สูงนัก โดยตามฐานข้อมูลมวยไทยเรคคอร์ดเธอมีสถิติชนะแพ้ประมาณ 3-6 ไฟต์ อิสรัก ลารูซี อายุ 20 ปี สูง 166 เซน ประเทศโมร็อกโก ซ้อมที่เอลามงารีมวยไทยทีม เดบิวต์ใน ONE นักมวยหญิงมาจากโมร็อกโก อเมริกา ที่ขึ้นชก One Friday Fight 136 เช่นเดียวกัน ชั่งได้ 124.8 ปอนด์ โดยยังไม่มีสถิติสาธารณะบนฐานข้อมูลหลัก เรทเปิดอยู่ที่ใครต่อรอง สำหรับมวยคู่นี้ไม่มีข้อมูลให้ดูเป็นแนวทางวิเคราะห์เท่าที่ควร แต่ขอฟันธงไปที่อิสรัก ลารูซี ความเป็นมวยไทยสากล และคุมเกมได้ดีกว่า มีโอกาสชนะได้แน่นอนครับ มาถึงคู่ที่ 8 ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเพชร พบไกรทอง PU ผ้าใบ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเพชร อายุ 19 ปี สูง 168 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรเพชร ชกมาแล้ว 70 ครั้ง เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงแต่แข็งแกร่ง ชั่งได้ 130.2 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 2 ไฟต์ชนะรวด ผลงานที่ผ่านมา ชนะน็อกยก 2 ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย วันลุมพินี 123 ไกรทอง PU ผ้าใบ 20 ปี สูง 170 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชกมาแล้ว 50 ครั้ง เป็นมวยขวาครบเครื่องบู๊ดุดัน หมัดศอกแรง ชั่งได้ 130 ปอนด์ ผลงานที่ผ่านมา ชนะน็อกยก 3 เด็กดอย TN มวยไทย ศึกมวยไทย 7 สี เรทเปิดอยู่ที่ไกรทอง PU ผ้าใบเป็นต่ออยู่ 5-4 สำหรับมวยคู่นี้ อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ มีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทั้งสองฝั่ง ขอฟันธงไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเพชร วัดกันทีต่อทียังดูได้เปรียบหนักแรงกว่าแน่นอนครับผม คู่ที่ 9 ชาติพิชิตสสต้อย 8 ริ้ว พบฮาเลงออม กติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ ชาติพิชิตสสต้อย 8 ริ้ว อายุ 26 ปี สูง 160 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่ BCK บวกสสต้อย 8 ริ้ว ชกมาแล้ว 200 ครั้ง เป็นมวยบู๊ขวา เตะขาต่อยหมัดแรง ปล้ำตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดัน ศอกรอสวน ชั่งได้ 114.6 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 2 ไฟต์ชนะรวด ผลงานที่ผ่านมา ชนะคะแนนขุนศึกมกรุงเทพธนบุรี ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ฮาเลงออม อายุ 27 ปี สูง 163 เซน ประเทศเมียนมา ซ้อมที่ POY Group เขามีทักษะเพียงพอที่จะสู้ได้ แต่มีด้านที่โดนจังหวะหนักแล้วจบเกมได้ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ต้องระวัง ชั่งได้ 115 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 2 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 1 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา ชนะคะแนนฮารุยุกิ ทานิสุ วันลุมพินี 129 เรทเปิดอยู่ที่ชาติพิชิตสสต้อย 8 ริ้ว เป็นต่ออยู่ 7-4 สำหรับมวยคู่นี้ ชาติพิชิตต้องเดินเกมอย่างต่อเนื่องและกดดันคู่ชก ออกอาวุธหลากหลาย ทั้งหมัดศอกเข่า มีความมั่นคงในเกมยืนดีกว่าฮาเลงออมอย่างแน่นอน ขอฟันธงไปที่ชาติพิชิตสสต้อย 8 ริ้ว จะอาศัยประสบการณ์ลูกเก๋าเกมเอาชนะไปได้ไม่ยากครับผม คู่ที่ 10 ซื่อสัตย์มานพยิม พบโชคปรีชา PK ต้อม TK อะไหล่ยนต์ กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 ถึง 125 ปอนด์ ซื่อสัตย์มานพยิม อายุ 32 ปี สูง 167 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่มาโนบจิม ชกมาแล้ว 80 ครั้ง เป็นมวยเข่าบูดุดัน แข็งแรง เปิดเกมตลอด เตะต่อยหมัดแรง กล้าแลก กล้าสวน สู้ดี หมัดศอกคม ปลายแรง ชั่งได้ 123.4 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 3 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 2 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา ชนะคะแนนฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์วันลุมพินี 106 โชคปรีชา PK ต้อม TK อะไหล่ยนต์ อายุ 34 ปี สูง 161 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมส์ เป็นมวยแม่นยำกว่าในการออกหมัด และควบคุมจังหวะได้ดีกว่า ชั่งได้ 123.2 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 7 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 3 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา แพ้คะแนนตุยลินทัศน์วันลุมพินี 121 เรทเปิดอยู่ที่ใครต่อรองสำหรับมวยคู่นี้ ซื่อสัตย์ครบเครื่องทั้งเข่าศอก แข้งหมัด และเดินเกมหนัก ขยันเดินต่อเนื่องมีโอกาสมากกว่า เพราะด้วยสภาพร่างกายของโชคปรีชา อาจออกอาวุธไม่รวดเร็วเหมือนเดิม ขอฟันธงไปที่ซื่อสัตย์มานพยิม จะอาศัยลูกขยันเดินเข้าแลกทำคะแนนไปได้อย่างแน่นอนครับผม
คู่สุดท้ายของรายการ เพชรเขากระโดง ลูกเจ้าแม่ไซทอง พบ อาลี เคลลัด กติกามวยไทย รุ่นไลท์เวท 155 ถึง 170 ปอนด์ เพชรเขากระโดง ลูกเจ้าแม่ไซทอง อายุ 20 ปี สูง 190 เซน ประเทศไทย ซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไซทอง ชกมาแล้ว 41 ครั้ง เป็นมวยซ้ายสูงยาว เข่าแหลม เตะต่อยนำ ล็อกเหนียว ล็อกไล่แขนกดตีแรง เคยชนะมา ชั่งได้
157.2 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 2 ไฟต์ชนะ 1 แพ้ 1 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา ชนะคะแนน อายุบ เอลคาดราวี ONE ลุมพินี 133 อาลี เคลลัด อายุ 26 ปี สูง 187 เซน ประเทศตุรกี ซ้อมที่ทีม เมฮดีซาตูด เป็นมวยหมัดหนัก พร้อมเกมรุกจากการเข้าประชิด และใช้เข่าหรือหมัดจบเกมได้เร็ว ชั่งได้ 157.6 ปอนด์ สถิติชกมาแล้ว 1 ไฟต์ชนะ 1 ไฟต์ผลงานที่ผ่านมา ชนะน็อกยก 2 ไมเคิลบารานอฟ ONE ลุมพินี 121 เรทเปิดอยู่ที่อาลี เคลลัด เป็นต่ออยู่ที่ 5-4 สำหรับมวยคู่นี้ เพชรเขากระโดง รูปร่างสูงใหญ่กว่า และอาวุธหลากหลาย ลุ้นเกมยาว ด้านอาลีมาพร้อมพลังหมัด และการปิดเกมไวได้เสมอ ขอฟันธงไปที่อาลีเคลลัด จะใช้หมัดเป็นทีเด็ดในการปิดเกมนี้ได้แน่นอนครับ ผมขอย้ำอีกทีสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ กลุ่มฟังมวยหูฟรี แนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่งทุกวัน ทุกศึก คลิกลิงก์ที่หน้าช่องตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว @mtl77 ก็ได้เหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่า อย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง